หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ต้องกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะเราก็กลับมาอยู่กันในคอนเทนต์ของเปิดกาชา ID Reroll กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งก็คอนเทนต์นี้เนี่ยห่างหายกันไปสักพักนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดในส่วนของพวกตู้กาชาแบบว่า 500-600 roll กันมาบ่อยเหลือเกินนะครับในวันนี้เนี่ยผมขอใช้งบน้อยๆในการเปิดกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการวัดดวงตัวเองนะคือปกติร้านอาร์เคดเนี่ยเป็นร้านเสริมดวงสำหรับผมอยู่แล้วนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมได้ซื้อ ID ราคาไม่ถึง100ครับราคา 90 บาท แต่ได้มาถึง 10,000 Primogem ครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ซึ่งตัวที่ผมจะเปิดในวันนี้เนี่ยครับก็คงจะเป็นในส่วนของ Neuvillette นั่นเองนะครับ คือจริงๆเนี่ยมันเก่งทั้ง 2 ตัวเลยนะ ทั้งในส่วนของNeuvillette แล้วก็คาสึฮะนะครับ
แต่ผมอย่าเปิด Neuvillette มีปัญหาวะล่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยครับร้านอาร์เคดก็โอ้โหขายดีแบบไม่รู้จะขายดียังไงแล้วนะครับ ล่าสุดที่ผมเช็คในเว็บก็คือ ID ของฮอนไคเนี่ยเกลี้ยงคุณดูศูนย์ <laughs> ศูนย์ ID หมดเลยนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งซื้อในส่วนของ ID ราคา 90 บาทของ Genshin Impact มานะครับ ซึ่งหมดอีกแล้ว หมด <laughs> ไม่ทันได้ทำอะไรนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาไม่กี่ชั่วโมงก็คือเกลี้ยงนะครับเป็นร้านที่ขายดีมากๆจริงๆนะครับ ก็หวังว่าเขาจะเติมสต็อกไวๆแล้วกันนะเผื่อใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะซื้อ ID ตามก็ลิงก์ของเว็บเนี่ยอยู่ใน description นะครับผมนะไปซื้อไปอะไรกันได้นะสำหรับใครที่อยากจะเปิดกาชาเล่นนะครับมาไม่พูดพร่ำทำเพลง ผมว่าเรามาเริ่มกดกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งผมขอกด 20 roll ของตู้ถาวรก่อนแล้วกัน เพื่อเป็นการวัดดวงว่าตัวเองจะได้อะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งถ้า 20 roll ผมได้มาสักทองก็โอ้โหสภาพ แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่ตู้ถาวรอยู่แล้วนะครับ หลักๆก็คือผมอยากได้นิวเลตโดยไม่หลุด rate นั่นเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมคิดว่าในงบ 90 เพื่อได้นิวเลตมาแบก ID ต้นเกมเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะID นี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะได้แจกนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ครบสัก200 ไลค์พออะผมเอา 200 ไลค์พอนะครับเดี๋ยวแจก ID นี้เลยนะถ้าเกิดว่าเราได้นิวเลตนะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้นิวเลตผมไม่แจกแล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวหลุด rate อะไรแบบนี้ไปทำอะไรอะนะแต่ว่าอ่ะนิวเลตเป็นตัวละครแบก ID เพราะงั้นก็จัดไปครับผม 10 roll แรก ออกหรือไม่โอ้ยได้ซิงชิวนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่จะแบก ID เราได้ยาวๆนะ roll ที่ 20ครับผม ร้านนำโชคจัด ร้านนำโชคจัด อันนี้คือ roll ที่ 12 3 10อ่ะ
My name's Dehya. I'm the merc you hired. So, what you got for me? A
แต่ไม่เป็นไรก็เดย่าก็เดย่าวะคือถ้าเกิดว่าคุณได้นิวเวเลตกับเดย่ามาเล่นด้วยกันก็เหมือนคุณมี C1 นิวเวเลตใช่ไหมล่ะเพราะว่าเดย่าก็กันกระเด็นได้อะไรอย่างงี้เนาะเออ มันดีเหรอวะแต่ว่าอย่างน้อยก็ถือว่าเราออกไวนะครับเรายังมีโอกาสที่เราจะได้นิวเวเลตอีกนั่นเองเพราะว่าเรายังมี Primogem เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมขอไปแลกเศษเกลือสักนิดหนึ่งนะ ไม่นิดแต่แลกให้หมดเลย <laughs> ผมอันนี้ roll ที่10 roll ถัดมาใช้คำนี้แล้วกันนะครับ10 roll ถัดมาจากทองล่าสุดได้หยานเฟยครับอย่างน้อยตัวนี้ก็แบก ID ได้นะครับในช่วงต้นเกมนะ20 roll ถัดมาจากทองตัวแรกครับ หรือถ้าเกิดเทียบโดยรวมก็คืออันนี้เป็น roll ที่40ได้บาบาร่า roll ที่30โอ้โหไม่ออกครับผมหยานเฟยอีกแล้ว และอันนี้ roll ที่เท่าไหร่เฮ้ย อันนี้น่าจะ roll ที่40ใช่ป่ะ เฮ้ยถามจริง ถามจริง
Greetings. I am the Chief Justice, or
ผมถามจริง ออกไวไปไหมอ่ะ อุ้ยไอดีนำโชคจัด
I'm Beidou.
ไอดีนำโชคจัดทุกคน โอ้ my god แล้วเรายังมี roll เหลือครับทุกคนโอ้ยผมว่าเราน่าเปิดคาซึฮะมากๆนะครับในตอนนี้ด้วยจำนวน roll ที่เราเหลืออยู่20 roll หวังว่ามันจะออกแล้วกันครับ ไป10 roll ปั๊บบาบาร่า20 roll ครับ โอเคเรามาสรุปผลประกอบการของคลิปนี้กันนะครับผมอย่างแรกเลยคือเราได้ในส่วนของหยานเฟย C2 มานะครับซึ่งถือว่าดีนะครับ C2 เป็น C ที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่าจะทำให้ตัวของหยานเฟยเนี่ยเพิ่มอัตราคีได้นั่นเองนะบาบาร่า C2 เช่นกันครับผม ซิงชิว C1 ครับ โหถ้าได้ C2 มานี่คือแจ่มมากนะครับ แล้วก็เจ๊เป่ยนะครับ C0 มิกะ C0 เดย่า C0 นะครับและสุดท้ายก็คือ นิวเวเลตครับผมที่เราได้กันมาในวันนี้นั่นเองซึ่งแน่นอนครับผมว่าถ้าครบ200ไลค์เดี๋ยวเราจะมาแจกนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะหา ID นำโชคเปิดแบบนี้นะครับก็อย่าลืมร้านอาร์เคดครับผมร้านดีร้านเดิมที่ผมซื้อ ID reroll มาแจกคนดูประจำนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้เช็คร้านบ่อยๆนะครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยสต็อกหมดไวมากนะครับแล้วก็เติมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเติมไวไหมนะแต่ว่ามันหมดไวจริงนะครับแต่เขาก็ต้องเติมไวแหละเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่เติมไวเขาก็ไม่มีอะไรจะขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อยากจะหาตัวละครแบก ID เนี่ยก็ลองไปซื้อกันได้ครับผมนะและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบได้ก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.